สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อั้มก็จะหิวๆหน่อยนะคะ ก็นะคะจะแวะทานนะคะวันนี้ชาบูนะคะ ชาบูบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็ที่นี่นะคะมีอาหารหลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่เป็นแบบอ่าแบบหมุนๆนะคะ แล้วก็มีอ่าหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามอั้มมาดูชมนะคะว่าที่นี่นะคะมีอะไรน่าทานน่าทานบ้างนะคะ ตามอั้มมาดูเลยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือนะคะบรรยากาศภาพรวมๆนะคะ ของร้านชาบูนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็ร้านนี้นะคะอ้ำก็ชอบมากๆนะคะ ก็ราคาบุฟเฟ่ต์นะคะไม่จำกัดเวลานะคะ สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ ก็หลากหลายเมนูนะคะ เป็นแบบสายพานนะคะ หรือว่าถ้าเราจะสั่งต่างหากอีกก็ได้นะคะ อยู่ในราคาเดียวกันนะคะ ก็ มีกุ้งนะคะเพิ่มขึ้นนะคะ มี เนื้อนะคะ ใครชอบประเภทเนื้อนะคะ ก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอะไรแล้วนะคะ เขาก็จะนำมานะคะ เสิร์ฟต่างหากให้อีกนะคะ น้ำซุปก็มีหลาย น้ำนะคะ ให้เราเลือกนะคะ แบบต้มยำนะคะ แบบน้ำดำนะคะ หรือว่าน้ำใสนะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ อ้ำชอบมาที่นี่นะคะ เวลาที่อ้ำรู้สึกว่าอ้ำอยากพักนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องรีบนะคะ มีทั้งซูชิด้วยนะคะ ไข่ตุ๋นนะคะ แล้วมีข้าวผัดด้วยนะคะ อีกหลากหลายเมนูนะคะ ก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เราก็ เลือกทานได้เลยนะคะ แต่ว่า ทานแต่พอดีนะคะ ถ้าเผื่อว่าเหลือเยอะนะคะ เขาก็จะคิดเงินเพิ่มนะคะ มีทั้งปลาหมึกนะคะ ไข่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ กุ้งเขาก็แกะเปลือกให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะสั่งกี่ถาดก็ได้นะคะ เขาก็จะนำมาเสิร์ฟให้เรานะคะ อยู่ในราคานี้นะคะ สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งอ้ำก็มองว่าราคาก็ย่อมเยานะคะ ไม่แพงนะคะ มีทั้งรวมน้ำด้วยนะคะ ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ก็มีเบคอนนะคะ ซึ่งเราก็สั่งต่างหากได้นะคะ จุ่มๆลวกๆนะคะ อ้ำก็ชอบนะคะ เบคอนนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ ถ้าน้ำจิ้มของเราจืดนะคะ เราก็เพิ่มได้นะคะ ถ้าใครชอบรสจัดก็จะมี เพิ่มกระเทียมนะคะ ก็บอกน้องๆได้นะคะ มะนาว พริกนะคะ เขาก็จะเอามาเพิ่มให้เรานะคะ ทำเมนูต่างๆได้หลากหลายนะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ แต่อ้ำก็จะสั่งทุกครั้งคือน้ำข้นนะคะ บ่อยครั้งที่อ้ำจะมาแต่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าอ้ำ อ้ำชอบที่นี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่อ้ำขอแนะนำนะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีนะคะ ผลไม้นะคะ มีขนมหวานนะคะ ก็มีนะคะ ไอศกรีมนะคะ ก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ตุ๋นนะคะ อ่า ไส้กรอกนะคะ ข้าวผัดนะคะ ไอศกรีมนะคะ มีนะคะ แล้วก็ สลัดนะคะ ก็มีนะคะ ของหวานนะคะ แล้วก็ส่วนคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อ้ำขอแนะนำและนำเสนอนะคะ ก็ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ อ้ำก็กราบขอบพระคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักๆทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย